ถัดมานะครับเป็นหน้าตัดของรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับจงบอกรูปหน้าตัดของรูปเรขาคณิตสามมิติต่อไปนี้นะครับ หน้าตัดคืออะไรนะครับ หน้าตัดก็คือว่าถ้าเรามีรูปทรงอยู่หนึ่งรูปทรงนะครับ เราเอามีดเนี่ยตัดไปนะครับ ตัดแล้วเนี่ย หน้าตัดที่ออกมาเนี่ยจะเป็นรูปอะไรนะครับ และหน้าตรงนี้ที่ตัดนะครับนะเปรียบเสมือนกับมีดถูกไหมที่มันตัดนะครับรูปเรขาคณิตสามมิติตรงนี้ออกนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก่อนรูปเรขาคณิตสามมิติตรงนี้เป็นรูปอะไรนักเรียน เป็นรูปทรงกลมนะครับ โอเคนะครับ รูปหน้าตัดตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้เราจะบอกว่ามันเป็นวงรี แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่วงรีนะครับ มันเป็นวงกลมนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราเขียนรูป เลขามิติ เวลาเราเขียนรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับ บนกระดาษเนี่ยนะครับ การที่จะแสดงมิติของมันเนี่ย มันก็เลยอาจจะต้องอะไร อาจจะต้องทำให้คล้ายกับรูปของวงรีนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ รูปหน้าตัดเป็นรูปวงกลม โอเค อ่ะ ครูอยากให้นักเรียนดูตรงนี้นะครับ ระนาบตรงนี้นะที่มันตัดนะครับ มันขนานกับพื้นใช่ไหมอ่ะ ถ้าตรงนี้เป็นพื้นนะครับ อ่ะ ตรงนี้เป็นพื้นนะ ระนาบหน้าตัดตรงนี้มันจะขนานกับพื้น ถูกปะ โอเค ถัดมานะครับ รูปเรขาคณิตตัวนี้นะครับ เป็นรูปอะไรนะครับ รูปเรขาคณิตสามมิตินะครับ นี่ก็คือรูปทรงกระบอก รูปหน้าตัด รูปหน้าตัดนะครับ หลายคนมองว่ามันคล้ายกันนี่ แต่กี้นี้เป็นอะไร แต่กี้นี้เป็นวงกลม อันนี้ก็น่าจะเป็นวงกลม ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เป็นวงรี อ่ะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทำไมถึงเป็นวงรี นักเรียนดูนะ ระนาบตรงนี้นะที่มันตัดไปเนี่ยนะครับ มันตัดโดยที่อะไร ระนาบนี้มันขนานใช่ไหม ขนานกับอะไร ขนานกับพื้น ถูกปะ ขนานกับพื้น แต่ระนาบเนี้ยมันเอียงใช่ไหม มันเอียงทำมุมกับพื้นดิน ถูกปะ เวลาตัดออกมาเนี่ยรูปหน้าตัดที่เราเห็นนะครับ มันจะเป็นรูปวงรีนะครับ อ่า บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าระนาบหน้าตัดนะครับ มันเอียงนะครับ มันเอียงแทนที่จะเป็นวงกลม มันจะกลายเป็นวงรีนะครับ รูปถัดมานะครับอ่ะคล้ายๆกันดูเหมือนว่าเป็นวงรีให้นักเรียนไปดูว่าระนาบที่มันตัดนะครับมันตัดเป็นยังไงขนานกับพื้นดินหรือเปล่านะครับนะระนาบที่ใช้ตัดเนี่ยมันขนานกับพื้นดินหรือเปล่านักเรียนจะสังเกตเห็นว่าอะไรมันขนานกับพื้นดินใช่ไหมอ่ะฉะนั้นรูปตรงนี้น่าจะเป็นรูปวงกลมโอเคอ่ะมาดูรูปเรขาคณิตสามมิติก่อนรูปนี้เป็นรูปทรงกรวยนะครับ รูปหน้าตัดเป็นรูป วงกลม ถัดมานะครับรูปเรขาคณิตสามมิติตรงนี้ก็คืออะไรนี่คือพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับ โอเค รูปหน้าตัดนะครับที่เขาแรงเงาตรงนี้นะครับเป็นรูปหน้าตัดนักเรียนเห็นว่าตรงนี้มันเป็นรูปอะไรเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยม นะรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับถ้าเราเจาะจงไปนิดนึงมันคือรูปสามเหลี่ยม หน้าจั่วนะครับสาเหตุที่เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะว่าอะไรด้านตรงนี้นะครับที่ลากจากจุดยอดของพีระมิดนะครับไปสู่ฐานตรงนี้นะครับ จะเท่ากับอะไร จะเท่ากับด้านตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ด้านเท่ากันสองด้านนะครับเราเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว รูปนี้นะครับรูปเรขาคณิตศาสตร์มิติตรงนี้ก็คือ ปริซึมนะครับฐานอะไรมาดูว่ากี่เหลี่ยมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นปริซึมฐานหกเหลี่ยม รูปหน้าตัดรูปอะไรนะครับรูปหน้าตัดคือตรงไหนคือตรงนี้ใช่ไหมที่เขาแรงเงามา นี่ มันคือรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมและเป็นสี่เหลี่ยมอะไรด้วยเนี่ยสี่เหลี่ยมยาวๆแบบนี้เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ